แลนขึ้นมาสามแยกเดินเลยสามแยกเดินไปแลนให้อยู่กี่ให้อยู่สามแยกเดินเข้าไปเข้าไป ล่ารีบไปโดดจับเลย เออ
แม่ใครซิกมาว่าไอ้สัตว์
ไป
โอ้ยตีกูแกว่งไอ้เหี้ย
คุยสัตว์
ล่าไปเซฟ เฮ้ยดูทั้งสองนะเปิดตาแดงเติมลา
ดีวิ่งแล้วกูกดยาเยอะ
หนึ่งกิวเองมึงกลัวแล้วเหรอเนี่ยอะไร
มึงลงหน้าบ้านก่อนแต่กี้เข้าไปตายหมด
ให้กูยาเยอะไอ้เหี้ยเข้าไปตาย
เดี๋ยวชูล่าเข้าไปจับ
ตายหมดแล้วกูปั่นตายหมดแล้ว
ดูพอกลับบ้านได้แล้ว
เหลือแต่ตรงแลน
หมดแล้วหมดแล้ว
ซ้ายมาออกซ้าย
โม้ปะเนี่ย
กี่อยู่
วัดเอ้
กี่อยู่กี่อยู่ออกซ้ายมากี่อยู่ เออทำเป็นดีเลยทำเป็นดีขึ้นทำเป็น
เอาแลนหน้ามาออกแล้วมาแลนกลาง มาแลนกลาง
เป็นดีขึ้นอย่าเพิ่งดันนะข้างในเป็น CF MD หมดก่อนวะ เออสวยไอ้มัน พอโดดมาแลนขึ้นแลนขึ้นลบแลนฝั่งมันมันไม่มีแลนโคเมนลง
ผ่านได้
ลบแล้วลบแล้ว
เอาชั้นสองเลยเอาชั้นสองเลยรออะไร
สองมา
แม่ยาย
ตั้งชั้นสองเหรอไปเร็ว
เอาสองเลย กี่อยู่
ดูล่าโดนจับ
อะไรแล้วสองอะไรแล้ว
เอามาดิปล่อยไปดิเราย่องหน้าสองอ่ะเข้ามา
เฮียกูจะรอดไหมเนี่ย ไม่แตกแน่เลย
ต้นข้าวโพด
ไม่รอดแน่เลยโดนหลุม
797
8577
ชนี
ไอ้งอนกันไอ้งอนกันชั้น8
มีอยู่ชั้น8
ใครว่าตัวเล็กใครเล่นวะแทงกิ้วที่ตายหาเลย พอไหวพอไหวต้องชูล่าจับเข้ามา
เอามาจับมาออกซ้าย
เราเย่าตายสัตว์
เข้ามาออกซ้าย
เฮ้ย
อะไรขึ้น
จับเกี้ยวเหลืองไง
กี่ให้อยู่
เฮียแม่งใส่โลมายาไอ้สัตว์เอ้ย
ดันลงมาดันลงมา
เจ็บจุงเบย
ร้อนเลยเฮียใครช้ากูไม่ร้อนหรอกทันเข้ามาเลยดันเข้ามาเลย
โอ้ใจร้อนอ่ะวัยรุ่น
เอ็นทีการอย่าเข้าเอ็นทีการ
อ้าว
โอ้ยออกทันเย็ดโดพระเจ้า
ไอ้ที่ออกทัน
ได้สัตว์
ไปหน้าผม เข้ามาเข้ามา
เข้าไปดิเข้าไปดิ
ไม่มีแล้วมีแต่รู้
กี่ให้อยู่
รถไปจับรถไปจับระเบิดมาจับก่อนจับก่อน
หมดแล้วมันหมดแล้วเข้ามา
จับระเบิดระเบิดตายไปแล้วไหลไหลเลยหมดแล้ว
ไปเลยไปเลยไปออตรงคาเฟ่อีกที
โอ้โหโดนระเบิดไอ้สัส
กูโชคดีกูไปอยู่หลังวับก่อน ไม่ดิ
พายุยัดคาฟ้าพายุยัดคาฟ้า
เจเนมันดา
ชูล่าไปจับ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 โอ้โห
มันจะหมดแล้วหมดแล้ว
ไอเย็นชูล่าน้อยวะ
ระเบิดไม่มีแล้วไปเลย
ระเบิดไม่มีส้นตีเนี่ยโดนระเบิดอีกรอบไปนี่ไง
เออเติมไปสัตว์ปิด
โอเคปิดเซฟปิดเซฟใครตี
ตีอาโอได้สัตว์ไม่ได้จับพันนะเว้ย
KMD หน้าวับก่อน KMD หน้าวับก่อน
ปัดหน่อยปัดหน่อยเมี่ยง
รถอยู่สกิลอ่ะ
โอเคดันขึ้นมารีบดันขึ้นมา
ไอ้เหี้ยมันจะขยัน
เอ็มดีบีบีไอ้สัตว์เอ็มดีบีบี
สกิลได้แล้ว
เข้าไปหาโออย่าเข้าไปหาโอ
ระวังอย่า
ลงมาหน้าบ้าน
เย็นเข้าเย็นเข้าขวา
เย็นเข้าขวาเย็นเข้าขวาเย็นเข้าขวา
มาตีมาดิ
สัตว์ได้ไรหลอดกู
ปัดหน่อยไอ้ตีมึงกดไอ้นั่นกูเลยดิ
เฮ้ยพี่ตูนอยู่ไหน
จัดดิ
สะท้อนหรืออะไรยังไงบอกด้วย
สะท้อนเลยครับเดี๋ยวผมกี่ให้หน้าวับเข้ามา
แลนได้แล้ว
ต้นสู้ไปเลยนะ
หลัก
ได้จับนะ
กี่ จับดิมันป่าแล้ว
จับ
จับหมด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 
แล้วจับแล้วแอดปันนะ
ไม่ขึ้นอะไรไม่ขึ้น
ลบแล้วแล้ว
กี่อยู่
ทำไมแหลกวะ
แหลกชิบหาย
หมดแล้วไอ้สัตว์เหลือแอดกับโรโย่
กี่หน้าวับให้เรากี่หน้าวับให้เรา
จับไม่ได้วะ
กี่หน้าวับให้เราเข้าไปเลยแรงขึ้น
ทะลักอะไรไม่ได้ไอ้สัตว์
คิดอะไรไม่ได้ขึ้นอย่าเดินออก
หมดแล้วหมดแล้ว
วางระเบิด
สวย
ไม่ได้เดินออกมาเว้ย
มันเดิน
โดนหลอน
สวยมันหมดแล้ว
ไม่ต้องดันหรอกจังหวะมันจะไม่เติมเอาหน้าบ้าน
เอาหน้าบ้านไว้ก่อน
แลนครับแลนกดแลนหน่อย
เยโก้ไอ้สัตว์
เก๋
เก่งเลยนะไอ้เหี้ยโคตรเท่เลยไอ้สัตว์
ลบแล้วแล้ว
ข้างบนปั๊มหนักๆปั๊มแลนจะขาดข้างบนข้างบนสู้
โซนข้างล่างอ่ะทำอะไรกันอ่ะ
แอดวิ่งเข้าไปปัดในดงมันเลยครับชาโดวิ่งเข้าดงมันเลยระเบิดไป
มาเติมมาได้อยู่ได้อยู่ข้างบนกี่ให้อยู่
ตาย
ดงรู้น่ะ
บนกี่ให้อยู่นะ
จับโดนจับ
ล่างดันทับลงไปหน่อย
โดนกองโดนกองโดนกอง
จับ
ปันหายหมดสัตว์เอ้ย
มันโยน
โดนโค
เข้ามาแล้วมีแรงโอเคมันขึ้นแล้วใครตายง่ายไม่ปั๊มเลยอ่ะให้อยู่กี่ให้อยู่ตอนนี้กี่ให้อยู่ชาโดเล่นหน้าวับเลยเล่นหน้าวับเลย
ล่าอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวเล่นหน้าวับอย่าดันออกอย่าดันออกเป้ถอยมาดิเป้อย่าดันออกนะ
ใครตายชาโดวิ่งเข้าไปกระโดดเข้าดงมันไปให้หมดเลยก็ได้ไปช่วยกันปลดอ่ะ
เราได้ไหนเมี่ยง
ซ้ายขวาหน่อยแยกซ้ายขวา
ขยับมาเตรียมดันออกขยับมาเตรียมดันออกขยับมาเตรียมดันออกเอาหน้าวับให้หมดก่อนแล้วค่อยดัน
หมดแล้ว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 
โอ้โยให้ชูล่าออกไปเช็คก่อน
ไม่มี
มาดันออกมาเดี๋ยวปล่อยไป
โอ้น่ะโดนใครแกว่งเกือบตายหมดเลยวะน่ะ
รอแลนรอแลนรอแลน
ปัดแก้แมงดาวด้วย
แมงแมงแมง
แกแมงเมี่ยงโอเคสวย
อยู่ตามโค้งอยู่เฉยอยู่เฉย
ช้าช้าช้าเรื่อย
อย่าเพิ่งรีบบอส รีบบอส
โอ้ยแม่ง
ตาติดตาติดตาติดกูโดนแล้วกูโดนแล้ว
เข้าสอง
ถอยกลับเข้าสอง
ดันเข้าสอง ดันเข้าสอง
กี่วิกี่วิของไอ้นี่มันกี่วิยูมาแพ็คตรงไอ้นี่อย่าแพ็คหน้าวาร์ปดีกว่า
ถอยมาหน้าวัดถอยมาก่อนหน้าวัดถอยมา
แพ็คทีเดียว
ถอยเข้าสามครับอย่าถอยเข้าหินนะไม่ได้ยังกี่ไม่ได้
มันมาแล้วมันมาแล้วยู damage
ก่อนยังกี่ไม่ได้ยังกี่ไม่ได้ปลดไปก่อน
โดนพ่นไปก่อนดิ
ไปก่อนกูยังกี่ไม่ได้
3 วิกี่วิวะ
ทันแล้ว
ทัน
เฮ้ยพี่โดนที่เราตายเลยไม่มีแลนอ่ะ
โดนไงโดนสิทธิ์
แลนได้แล้วอ่ะโอ้ยมันสตาร์ทสิทธิ์เวลอะไรวะ
ก็กดธงไปปั่นชั้นสอง
เติมไปดิ
เติมมา
กดได้แล้วกดได้แล้วกดได้
ชั้นสามเรายังอยู่เยอะนะอยู่
เอาไปทำไมชั้นสาม
เติมมันไหวไหมเติมจุดเซฟก็ไหวไหมอยู่
อ้าว
มีบาเกีย
ดันออกไปที่ชั้นสามดันออกไปได้ปะชั้นสามดันออกไปได้ปะ
ไป
ไม่ได้ฮะผมโดนใบไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่อ่ะกี่ไม่มีเลยเหรอวะ
เติ้ลเขาไม่ได้บอกอายุว่าไม่อยู่หรือไปเลยไม่ได้มาวอ
หาหลังอื่นเลยหา MD เลยต่อเลย
ไม่ใจเย็นที่หลังจะถ้าจะ
ดันออกดันเข้าเลยดันเข้าเลยชั้นสามดันเข้ามาเลย
ดันต่อใช่ปะ
ลองเล่นดู
สรุปยังไงให้ไปเล่นกี่ให้ปะ
ต้องไม่ต้องมันหมดเวลาแล้วไม่ต้องเล่นแล้วคอยพ่นกินอย่าไปยืนสองตัวสามตัวปล่อยมันไปสิเอาข้างหน้าสิวะโอ้
จับ
ตัวอะไรวะ
ไม่มีคนเคลียร์ในดงเหรอ
โคเมตก็โดนจับ
หมดปะ
เอาใหม่เอาใหม่
ทำไมโซนชนโซนมันโดดจับเลยเสียงดี
หน้าบ้านเลยมาเข้ามาเอาใหม่เอาใหม่ข้างในหลุดปะน่ะ
นุชมีเทลเป้ยุกิวแล้วนะ
ยุ่งตัวสองตัวนะเอาที่มันข้างหน้าเราอ่ะ
เฮ้ยโดนอะไรวะโอ้โหนั่นไงเจ็คฟอร์จากข้างบน
แลนดิอย่าแลนขาดดิ
กูตายกูตาย
มันไม่มีคนแลนต่อบอสทันทีอ่ะ
ยูอย่าฝืนเล่นเลยบากิเราตัวเดียวมันไม่แลนไม่ใช่ว่าเป็นที่แลนหรอกบากิเราก็ตัวเดียวเล่นลำบากจะไปต้าอะไรกับเขา
ไม่ลำบากโซนยังไม่ได้ชมโซนเลย
ถ้ายูโดนจับข้างหลังไม่มีบากิเหมือนเดิม
อ่ะพอ
หาบ้านเลยพี่
มาเร็วหนากระพลแล้วมาตรงกลางเร็วหนากระพลอยู่ เชนตรงไอ้แรงขึ้นตรงกลางแรงขึ้นสามแยก
เชนไปดิ
เฮ้ยตาแดงหลังไว
ลาโดดไป
เดินมาดิเดินมาดิเดินมาดิ
วอแล้ว
แบงค์แลนไปยืนต่ำๆเลยแบงค์เดี๋ยวติดหลับ
แอหลุดมาครับเก็บด้วยครับ
ยังไม่มีเจเนไม่ต้องแลนรัวเดี๋ยวบอกให้
ไม่ใช่เมื่อกี้บอส
กล่องมันได้ไหมกล่อง
ไว้ ทับแลนไว้ก่อน
กดยาเตตันเลยนะ เซฟมายืนถ้าตายเติมไม้ไว้นะอย่าเพิ่งไปสดมากนะคนเราน้อย มาแล้วหวยเล็กช่วยกล่องหวยเล็กช่วยกล่องหวยเล็กแล้วยิง damage ใส่มันไป ยิง damage ใส่ไปลบแรงครับขอลบแรงคนนึง แรง
แรงแรง
แหว่งได้ไงวะโดนเจาะไกลเหรอ โอเมลงไปไม่มีแรง อย่าออกไปเยอะครับที่เหลือมาประจำที่ ปล่อยให้บีมันสดไปมันออกคลิปเองขึ้น skill ให้พร้อมมาแล้วไปหวัน เห็นป่ะบากีตาแดงว่ะหมูแอมอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าเหมือนกันเลย
เหี้ยตัวไหล
ไปตายเติมไว้ชาโดวิ่งเข้าดงมันอย่างเดียว
โดนจับ
ชูล่า
แม่งจับ
เติมมา ชูล่าเราจับยื้อมันมั่ง
เข้าสองเลยเข้าสองเลย
แพ็คสองไวๆแพ็คสองไวๆใครตายแพ็คสองไวๆ ตัวหลุดปล่อยนะ
กี่ให้อยู่
ชูล่าจับหน้าวาร์ประเบิดไม่มีเหรอยู ตัวเดียวรู้เรื่องเลย
ดันออกมาหน่อยดันออกมา
ลงมาดันลงมาเพราะ
ลงมา
ดันลงมาเลยครับได้อยู่ ลุ้นพ้นดันลงมาหน่อยลุ้นพ้นแล้วดันลงมาหน่อยชูล่าเขาจับให้อยู่ครับ
ระเบิดไม่มีเหรอวะเนี่ย
ไม่หลุดเลย
แลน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 
แลนหายนะเมื่อกี้เนี่ย รู้เลยนะ
โอ้ตายเหี้ยโดนปามีด โย
ปั่นกลางดง
ส
ายล่างงอนมานะ
แบงค์พายุดั
นากากลับเข้ารูสายล่างกลับนากาเข้ารูเข้ารูเข้ารู
เฮ้ยเก็บบาทในหินหน่อย
ไม่มีใครเก็บบาทเลยว่ะ
บาทตีช้าแล้วโดนเต้นเขียว
ถ้าไม่มีใครตีก็ save หิน
ตายบาทตายที่เหลือด้านนอกประจำที่ด้านนอกที่เหลือประจำที่
โอ้มันดันเต็มเลย
เข้าหินเยอะไปป่ะโดนปิดเซฟแล้ว
ที่หินมีประมาณไม่ถึง10เลยบอส ของเราไม่ดันออกจากรูเมื่อกี้ เราเลยโดนอ่ะ
วัดเอ่
เบี้ยง
ยวัดโบสถ์เอ่ย